นี่ไงเหล็กสองจุดนี่ไง
โอ้ไกลยังวะไอสัตว์โอเคเลขสองใช่ไหมตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวได้เอาตรงตรงนั้นเลยตรงนี้ก็มีทองกับเหล็ก
เออ อันนี้มันมีทองมีทองแดงมีเหล็กมีดีบุกด้วยก็คือตรงนี้แม่งจุดรวม
โอเคกำลังไป
มีครบเลยมีครบทุกแร่เลยตรงนี้
ฉันกำลังไปต่อทางลงมาหากูได้ปะเดี๋ยวกูจะต่อสายพานไปหานี่รอ
ผมไม่รู้ว่ามึงจะมาตรงไหนมันไม่เชื่อมกันนะไอ้เหี้ย
มึงลงมาเลยแดงๆตรงที่มึงยืนอยู่ตรงนี้เราก็ลงมาได้มันเชื่อมลงมาตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นเส้นเดียวกับ scarlet อะไม่งั้นมันก็เชื่อมกันอยู่ดี
อ๋อโอเคเดี๋ยวกูทำทางก่อน
เนี่ยต่อจากนี้เราทำแร่ auto แบบ auto ได้จริงๆแล้วจริงๆมันต้องเป็นคนทำแร่ auto แบบเต็มสูบอะเต็มระบบของจริงอะกูไม่ได้เรียนรู้ตรงนั้นมาวะ
เดินไปด้านขวาจะมีเหล็กอันหนึ่งเดินขึ้นไปอีกก็จะเจอเหล็กสองก้อน
ระบบแร่ auto นี่มันระบบที่ดีเชี่ยแค่เครื่องเดียว
วางเต่าอันแรกขั้นแรกวางเสือดีบุกเหล็กทองแดงสามอันสามอย่างต่อไปก็เป็นทองแล้วก็สกัดแต่ว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์ไม่พอก็คือเราทำได้แค่สี่อันก็คือทำได้ไม่ครบนะนี่เราได้แค่นี้ เราเหลืออีกสองอันก็คือสลับเอาสลับแบบเผาเผาอันสุดท้ายแล้วก็เผาเออแล้วก็เก็บเข้ากล่อง
อ่าโอเคครับท่าน
ปาบ ปาบ
หลังจากนี้ก็แค่นั่งรอฉันก็จะมีแร่ใช้ไปจนวันตายนะแต่ว่าเราต้องจัดบ้านใหม่ป่ะเอาไอ้โต๊ะคราฟเนี่ยอันนี้โล่งๆไม่ได้ใช้งานใช่ไหมเราเอาโต๊ะคราฟมาไว้แผนกเนี้ย
ได้แล้วก็ถมพื้นที่ตรงนี้ให้ เนี่ยฝั่งนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย อืมถมถมเลย ถมไปหมดเลย
แต่รามไม่มาอยู่ป่ะ
เดี๋ยวกูขุดออกนะเราจะเคลียร์พื้นที่นี้ออกละพื้นที่นี้ยึดไอ้เหี้ย โล่งดีเหลือเกิน
ว้าว Amazing โอ้โหแร่โคตรเร็วเลย auto แล้วมันดีอย่างนี้นี่ <laughs> เราต้องอันนี้ก่อนนี่หว่า ไปหาเอาออกทารีนอะ ออกทารีนคือที่สุด นี่ไงโอเล่โอ้โห
นี่ไง สามก้อนไอ้เหี้ย
เย็ดเค <laughs> โอ้โหเชี่ยถ้ามีออกทารีนอยู่ข้างนี้ทางซ้ายนี้กูจะดีใจมากเลยเชี่ยทะเลนี่ไงออกทารีนจริงด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ยังปั่น
โอ้ครับโอ้
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ ไปไหนแล้ว
นั่นเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างแน่ๆอ่า ไอ้เหี้ย <laughs> Don't go
กูไม่เคยเล่นเกมนี้จริงๆด้วยไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะมึง
ไม่ใช่เกมที่เราเคยเล่นต่อไป เอานี้มาให้มันออกนี่ปะออกอันเดียวปะหรือยังไง
ออกเดียวก็ได้ไอ้เหี้ยเอาเป็นไม้ธรรมดา
ฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาเรื่องไม้ที่มาจากฝั่งเนี้ย หรือเราจะเอายังไงดี ไม้ธรรมดา
ก็คือแยกคนละฝั่งไงฝั่งสองฝั่งไง
แยกฝั่งสองฝั่ง อันนี้ก็ แล้วอันกลางนี่คืออะไรเนี่ย
นี่
อันกลางเอาไปทางนี้เลย
ทางซ้ายมึงก็เลือกมึงไปอันไหนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ไปทางซ้ายเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยแล้ว
เอนัชกร